คุณอ้อนเดือนนะคะคุณสามาก็บอกว่า คุณนายหลายสมัยอ๋อนะคะสวัสดีนะคะ สวัสดี ก็จะเสียงก็ไม่ค่อยชัดเลยทีนี้นะคะพอเสียงดังก็จะกลายเป็นดังไปนะ กัญญารัตน์เส้นเมืองนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆที่เข้าใจนะคะ ขอบคุณพี่มากเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจในวันนี้นะคะ แต่ถ้ากรุงเทพฝนตกเมื่อไหร่นะรถจะติดมากมายเลยนะคะทักเพื่อนก็ได้นะทักเพื่อนในห้อง ปอไหน2/8พี่เลยไป5 นาที ก็นี่ก็น่าจะเหลือสัก5 นาทีขอบคุณนะคะพี่นะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจนะ ส่วนมากจะถ้าดูแลผู้สูงอายุก็จะไปไหนไม่ได้ไม่ค่อยได้ก็ต้องเฝ้าตลอด นะคะ ดีไหมคะดีขึ้นไหม คุณชบาแก้วก็บอกว่าสวัสดีค่ะคุณบุญเติมคอเดชยังไม่ทานนะคะเมื่อวานไปทำงานเวลาไปทำงานข้างนอกอะบางทีไม่เป็นเวลา บางทีก็นัดลูกค้าบ้างนะคะไปดูงานบ้างอะไรเงี้ยก็เลย แต่ก็ต้องเป็นมีตังแหละนะถึงจะแบบว่า เมื่อวานก็ ผลประกอบจะมีเวลาร้อนด้วยนะคะนี่จะวันหนาวตลอด เห็นเขาบอกว่าเกาหลีจะหนาวมากเลยนะคะ วันก็ไม่ไลฟ์ตอนเที่ยงแล้วนะคะเพราะว่าวันก็ไปทำงานไม่เป็นเวลา บอกไม่เป็นไรนะคะขอบคุณนะคะ เปิดบ้าน คุณอัมพรพันธ์บอกช่วยล้างนะคะ คุณอัมพรพันธ์บอกว่าช่วย บอกคุณกนกกรนะบอกช่วยล้างค่าเรียบร้อยเลยใช่ไหมคะ โอ้น้องแมวเยอะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมวันตลอดเลยนะคุณชาลิดาแซ่แต้นี่นะ ขอบคุณ ต่างประเทศนะ แต่บางที่ ก็ตามราคานะคะตามราคาวันนั้น6 โมงเช้านะคะ แต่ว่าวันนี้น่าจะเปลี่ยนเวลา มีกาแฟไหมมีกาแฟค่ะมีกากินดอกแก้วนะคะสวัสดีค่ะคุณอ้อมเดือนนะคะ คุณอ้อมเดือนบอกสวัสดีค่ะคุณสิริวัลนะคะสวัสดีค่ะคุณอ้อมเดือนนะคะยังไม่ไหวเลยนะ ก็เลยได้รู้จากพี่บอกว่าใช้ลำโพงได้เราก็เลยถ้าเราใช้ลำโพงได้ก็จะดี แต่ลำ ณัฐพรช่วยสรรนะคะ คุณสุดใจก็บอกว่าสวัสดีคุณอมพรพันธ์นะคะ ขอบคุณมากๆนะ แม่ออนฝนตกไหมคะที่บ้าน ช่วงเพราะว่าวันนี้เห็นเขาบอกว่าที่ ขอโทษนะคะจำได้นะคะจำได้จำโปรไฟล์ได้เลยนะคะคุณอมพรพันธ์บอกว่า กินขนมปังนะคะสู้ๆนะคะ อันนี้เวลาก็ ทุ่ม 36แล้วนะคะ1 ชั่วโมง 36 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะขอบคุณมากๆเลย ดวงไฟมันสองดวงมาชนกันมันก็เลยแบบว่าแสงมันเยอะ เยอะด้วยนะไม่นานนะคะได้ไปแน่นอนนะคะ กรุงเทพกับเมืองกาญแค่นี้เองนะคะแม่ออนแรงงานบอกว่าส่งพริกไม้ด้วยจ้านะคะ <laughs> คุณสามารถจันทำนะคะ น้องก๊อฟก็น้องก๊อฟกำลังรับชมนะคะขอบคุณน้องก๊อฟน้องก๊อฟนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่เข้ามารับ10 โมงใช่ไหม10 โมงใช่ไหม แม่สุคุณ สุชาลิดาแซ่แต้นะคะ ขอบคุณคุณแม่นะคะที่ให้สติวันนะคะขอบคุณมากๆคุณบนเติมสวัสดีค่ะแม่นกนะคะ สวัสดีค่ะคุณนายนะคะสวัสดีค่ะนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะ มาเป็นกำลังใจให้ค่ะนะคะขอบคุณมากๆนะคะคุณชาลิดานะคะขอบคุณมากๆพี่นะคะขอบคุณในน้ำใจจริงๆนะคะ คุณโฉมฉายทานข้าวหรือยังคะ คุณนงรักนะคะกระจกเงาสวัสดีค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ คุณโฉมฉายนะคะบอกว่าสวัสดีค่ะนะคะ คุณโฉมฉายอยู่จังหวัดอะไรนะคะ วันก็ รับชมนะคะขอบคุณค่ะนะคะ ก็ทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจในวันนี้นะคนตอกไม้ปะตอยนะคนนึ่งปลาน่าอร่อยมากเลยเอ้ย ใช่ไหมเมื่อวาน อะไรนะ ปลาเสียงดังเนี่ยคือถ้าไม่ต้องเบ่งเสียงออกมาเนี่ยก็คือจะผิด คุณสุดใจก็บอกว่าสวัสดีนะคะทุกคน มีข้าวกินไหมมีพวกมาม่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม นะคะรับนะคะคุณอ้อมเดือนกลิ่นดอกแก้วบอกว่าสวัสดีค่ะคุณสายันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยกับ กำลังไหนแล้วก็คุณสามายังอยู่ไหมคะ ถูกวันนี้คือกดผิดคุณนายก็บอกว่าเปิดดวงตาไว้นะคะอาบน้ำก่อนนะคะได้ค่ะคุณนายนะวันนี้ก็ น่าจะหนักนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ แต่ถ้ามีงานก็ไม่ได้ดูบ้านเพื่อนนะ คุณสุดใจบอกว่าสวัสดี คุณอมพรพันธ์นะคะ ขอบคุณมากๆดีทักทายทุกท่านในห้องไลฟ์ค่ะนะคะขอบคุณมากๆนะคะคุณผ่อนพันธ์ คุณผ่องพันธ์บ้านสวนริมคลองก็บอกว่า ยินดีนะคุณสามาจันธรรมนะคะบอกว่าตอบกับคุณอ้อมเดือนนะคะคุณอ้อมเดือนก็ยังไม่ผ่านนะคะคุณสามาก็ยังไม่ผ่านนะคะจับไม้จับมือกันนะคะ ก็2/8เมื่อกี้ ก็หล่นไปหลายวันน่ะ ก็เลยเหลือ2/8เนี่ย ก็ว่าตอนนี้ก็ที่ในห้องก็จะมีหลายๆคนนะคะที่ยังไม่ผ่านนะคะ นี้นะคะ เพราะว่างานวันไม่เป็นเวลาไงถ้าเกิด นะคะ เชิญเพื่อนๆเข้ามาทักทายได้นะคะ เพื่อนๆที่ โพงก็ต้องพูดให้แบบให้มันสุดเสียงเหมือนกันนะคะได้ออกไปเลยมันจะได้แบบถ้าพูดเบาๆเหมือนกันลำโพงก็ไม่รู้เรื่อง ผิด ตานะคะวันนี้นะคะ คุณนายบอกว่าสวัสดีทักทายยามเย็น ก็ไม่รู้นะว่าเขาให้ใช้ไหมนะ เพราะกลัวว่าเขาเห็นแล้วก็ไม่ได้อะไรเงี้ยอย่างขวดน้ำเนี่ยก็ไม่ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะไอ้พอดีวันน่ะจะพูดลำโพงอะค่ะ แล้วแต่ถ้าไม่เสียกินดอกแก้วนะคะสวัสดีค่ะคุณอ้อมเดือนนะคะ คุณอ้อมเดือนบอกสวัสดีค่ะคุณสิริวัลนะคะสวัสดีค่ะคุณอ้อมเดือนนะคะเลยสนุกสนานเลย สนุกสนานเลย น้อง สวัสดีค่ะพี่ลำดวนนิมาลานะคะ สวัสดีจ้าน้องวันสวัสดีค่ะนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะถนนเปียกอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ลื่นๆนะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะนะคะคุณบนขึ้นตอนเที่ยงก็จะไม่ได้ เพราะว่าพะวงแล้วคลิปไม่ได้ทำเลย พอไปไหนก็รีบ เดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวจัดตารางใหม่